ได้ไหม
ตำพริกแกงส้มตา
เนี่ยค่ะแบบนี้มันไม่ใช่น้ำเนี้ยเทแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันติดขาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเนี้ยมุกกะน้องขาตายเลยทีเนี้ย
หลานสาวก็กวนแม่
ติดขาหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวให้พ่อกลับมาตีแล้วขาแล้วกัน
ใช่ไหม เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เป็นไงอ่ะ ทีเนี้ย โดนแม่ โดนแม่บ่นแล้ว
ที่ไหนเนี่ยจะเป็นบ้านเราไม่มีใครดูไหมว่าไม่ใครป่ะ
ฮะ มันก็มีแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันจะมี มีหลายไซส์หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แต่ลายที่เข้าไปเนี่ยน่าจะปวดหรอคะ
เปิดแล้วป่านเนี้ย
นี่ก็ไปไปซื้อ
อืม
อะไรอ่ะไม่กลัว
ตำพริก ตำพริกแกงส้มจ้า
รออร่อยเลยนะ
อร่อยอร่อยจ้าน่าเห็นไหมแม่ครัวใหญ่เนี่ย
เออ
คนผิดคนถูกอยู่เนี่ย
นี่เน่
โอ้ยจะพูดดีอ่ะ
โอ้ยมึงเอาไปของก็ก็ใส่แล้ว
แล้วใส่แล้วยาโว้
แล้วเราช่วยมันอ่ะ
อ่าฮัลฮัลโหลบ่าอ่าเว้ยฮัลโหลชั่วบ่าลูกฮัลเซพอลมีดูดิ อ่ะพูดแต่ว่าตอนนี้จับพ่อแล้วก็ถามไปเลย
มันไม่ตอนแต่ว่าเอาไว้ตอนนี้ไม่ได้บอกเนี่ยเนี่ย
เนี่ยโอ้ไม่ใช่หรอจะพูดอะไรเราใส่เรามึงก็ใส่เราเห็นจะพูดจะใส่พอลมีวายอ่ะโอ้
นึกว่าจะแชร์ไหนล่ะ
โอ้ยเซนะโมโหเราได้อ่ะ โหแล้วมันเราพูดมี
เอาละ
จะพูดเราเราใส่ เอาวันนี้วันพระใหญ่นักเรียนก็อยู่ค่ะ
ใช่ โรงเรียนหยุดสิจ้าวันพระใหญ่
ค่ะ
วันพระใหญ่โรงเรียนหยุดอยู่แล้ว ให้ดูน้ำพริกนะจ๊ะ
เออ
วันนี้ยายสวยตำน้ำพริกกับมือนะ
อือหือ
ใช่ไหม
อร่อยเลยนะเต้
หลักฐานมีนะเมื่อกี้อะ
เหรอ
ตำกับมือนะ
โอ้น่ากินน่ากินเลย
เออนี่อันนี้ก็คือ จะแกงส้มนะจ๊ะ ดูแค่ ดูแค่น้ำพริกกับน้ำไปก่อน ดูหม้อนี้ไปก่อน เดี๋ยวก็สุกแล้ว ผักยังไม่ได้เด็ด <laughs> เดี๋ยวก็สุก เดี๋ยวก็สุกคนเดียวไง
เออ
เราก็แวบๆมาช่วยไง ไม่ได้ช่วยนานไง
อืม ทำอะไรอ่ะอันนี้อ่ะอ๋อแกงส้ม
แกงส้มค่ะแกงส้ม
ก็แกงส้มยังไม่ได้ล้างเลย
อืม
ยังไม่ได้ล้างผูกผ่าเลย
เออ ลูกเขาก็กว้างกว้าง
เออแกงเขาละ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวจะไปซื้อเออ
เออไปไปไป
คืออะไร
รอให้อันนี้ก่อนเดี๋ยวหนูค่อยใส่
คืออะไรอ่ะ